สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมคลิปเรียวนะครับ ยามเย็นวันนี้นะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจันทบุรีนะครับ กับเมนู มื้อเย็นวันนี้นะครับ ง่ายๆ แกงหมูใบชะมวงนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีหมู สามชั้น ใบชะมวงนะครับ แล้วก็เครื่องแกงมาดูในส่วนของเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงก็จะมี หัวนะครับ หัวข่า หัวตะไคร้นะครับ แล้วก็หัวกระเทียมนะครับ แล้วก็พริก แห้งเม็ดใหญ่นะเอาแต่ เปลือกมันเม็ดไม่เอานะครับ เราไม่เน้นความเผ็ดนะครับ วัตถุดิบได้ครบเรียบร้อย เครื่องแกงตำแหลกเรียบร้อย ก็เอาน้ำมันใส่กระทะ พร้อมผัด พริก แกงที่เราตำไว้ให้ อร่อยหอม เสร็จแล้วนำหมู ที่เราหมัก ไว้เรียบร้อยลงมาผัด ให้ หอมเลยครับ ผัดเรียบร้อยใส่ เครื่องปรุงก็จะมี ซีอิ๊วดำนะครับ น้ำตาลน้ำปลานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใบชะมวงตบท้าย เมื่อเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ชิมรสตามใจชอบเสร็จใส่ใบชะมวง แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปตุ๋นจนกว่าหมูและใบชะมวงเปื่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ สวัสดีครับ